ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่ไข่เป็นชาวแปดริ้วโดยกำเนิด ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2400 ณ บ้านประตูน้ำท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อท่านครบอายุบวช อุปสมบทที่วัดบ้านแหลม โดยขณะนั้นมีพระสนิทสมรรถคุณ หรือหลวงพ่อเนตร เจ้าวาดวัดบ้านแหลม เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านร่ำเรียนพระธรรมวินัยอยู่ระยะหนึ่งก็ออกธุดงค์จนไปถึงวัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์อยู่กับหลวงปู่จีน หลวงปู่ไข่ ท่านชอบศึกษาวิชาต่างๆ รวมถึงเรื่องไสยเวท เมื่อได้พบพระอาจารย์หรือหลวงปู่จีนผู้มีความรู้ และการปฏิบัติที่เข้มขลังแล้ว ท่านจึงตั้งใจหมั่นศึกษาจนเชี่ยวชาญ และบรรลุในวิชานั้นๆ หลังจากศึกษาวิชาจากหลวงปู่จีนแล้ว หลวงปู่ไข่ท่านได้อำลาพระอาจารย์ ออกธุดงค์เข้าสู่ป่าเขาเนาไพร แสวงหาวิชา ฝึกฝนวิทยาคมเรื่อยมา จนถึงปีพุทธศักราช 2455 ท่านได้มุ่งเข้าสู่เมืองหลวง ได้จำพรรษาที่วัดเชิงเลน ตั้งแต่นั้นมา จนถึงปีพุทธศักราช 2474 ปีที่ท่านมรณภาพ คนรุ่นเก่าเล่ากันว่า หลวงปู่ไข่ ท่านรู้ตัวก่อน ท่านจึงนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิของท่านอย่างไม่หวั่นไหว และจากไปด้วยจิตสงบ รวมอายุ 74 ปี 57 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2460 วัตถุมงคลของหลวงปู่ไข่เริ่มออกสู่สายตา ผู้มานมัสการเป็นครั้งแรก แต่ละครั้งท่านจะสร้างวัตถุมงคลจะมีจำนวนไม่มากนัก ผู้คนเล่ากันว่าท่านทำไปแจกไป และมักจะเปลี่ยนแปลงแบบการสร้าง ซึ่งมีขนาดเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ซึ่งอย่างมากครั้งละไม่เกิน 30 องค์ โดยถือว่าหมดแล้วทำใหม่ วัตถุมงคลของหลวงปู่ไข่ที่ได้รับความนิยมในวงการแบบสากลมีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทคือ 1. พระปิดตา 2. พระเหรียญ 3. พระอรหังกีบบัว พุทธลักษณะพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ลักษณะของรูปทรงองค์พระ พระจะเป็นรูปเหมือนไข่ผ่าซีก มีพุทธลักษณะแบบเดียว จะแตกต่างกันอยู่ก็ตรงปีกขององค์พระเท่านั้น มีทั้งที่กดพิมพ์พระแบบปีกกว้าง และกดพิมพ์แบบชิดองค์ พระเป็นทรงชะลูดก็มี ส่วนด้านหลังมีทั้งอูมนูนเหมือนไข่ มีทั้งอูมนูนมากและอูมนูนน้อย เนื้อหามวลสารพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ท่านสร้างจากผงอิทธิเจ ท่านสร้างขึ้นมาผสมกับว่าน108 แล้วนำมากดในพิมพ์ เป็นพระปิดตารูปทรงรี โดยไม่มีการตัดขอบองค์พระ องค์พระของท่านมวลสารจะค่อนข้างหยาบ เห็นเม็ดว่านหดแห้งในเนื้อพระ ซึ่งแยกตัวอย่างเห็นได้ชัด พระปิดตาหลวงปู่ไข่ มีทั้งแบบที่ปิดทองคำเปลว ในขนาดที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆ เนื้อพระยังไม่แห้งสนิทดี เมื่อพระแห้งสนิทแล้ว จะทำให้ทองคำเปลวติดแน่นกับพระมากๆ และพระที่ติดทองคำเปลวในภายหลังพระแห้งแล้ว ซึ่งจะแยกได้ชัดเจน ค่านิยมอาจจะต่ำลงมา สีของพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เท่าที่พบเจอจะมีสีเหลืองแก่ และสีน้ำตาลที่ลงรักจุ่มรักไว้ก็มี แต่พบเจอน้อยมาก แต่องค์พระที่ผ่านการใช้งานมามากๆ ติดเหงื่อติดไคล สีพระอาจจะกลายเป็นสีคล้ำกว่าสีเดิมง่ายๆ ส่วนด้านหลังองค์พระหลวงปู่ไข่มีทั้งแบบลงอักขระจารกับไม่ลง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่